สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ โรงแรมแม่ยมพาเลสค่ะ จะเป็นยังไง ห้องเป็นแบบไหน ไปดูกันเลยค่ะ
อยู่ชั้นเดียวกันทั้งสามห้อง
ใช่ค่ะห้องอยู่ติดกันใช่ คูปองอาหารเช้าหมดแปดใบหนูออกเป็นห้าศูนย์หกสองห้าศูนย์เจ็ดสามห้าศูนย์แปดสามท่าน นะคะหมดแปดใบ สามสามสอง นะคะอาหารเช้าห้องแม่ยมตรงนี้หกครึ่งถึงเก้าครึ่ง สระว่ายน้ำเปิดแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มสระว่ายค่ะใส่ชุดว่ายน้ำมารับให้ชำระที่นี่ ลิฟต์อยู่ฝั่งนู้นตรงข้ามบันไดทางนู้นเป็นชั้นห้านะคะ เลขรหัส Wi-Fi ก็คืออันนี้แต่ว่าชื่อมันจะเป็นแม่ยม เอฟ แอล ห้า เอ บี ซี อันไหนรหัสแรงสุดเลือกอันนั้น ค่ะขอบคุณค่ะ
ชั้นสูงสุดเลยใช่ไหม
ไม่รู้นะ
ก็สูงสุดอยู่แล้วอันนั้นต่ำชั้นห้า
ตอนนี้เราก็ถึงห้องแล้วนะคะ เบอร์ห้าศูนย์แปด
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
โอเค
ว่าห้องเป็นยังไงเนาะ
เสียงเงียบๆนะคะ
เพราะเป็นโรงแรมเราก็ต้องลุ้นเข้าไป
อ่ะเอาเสียบ
ฮัลโหล
ไปเลย
เสียบหน้าดูที่เสียบนี่ไง เขาเสียบนี่ดูนี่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 
อืม เสียบปุ๊บมันก็ติดปั๊บนั่นไงแปดสิบแปดองศาไม่ใช่ จอกจอกจอก
ที่เปิดไฟอยู่ไหน อุ้ย
ไปสิลูก
นี่ไง หนูจะบอกอะไรให้นะคะ ประตูเนี่ยด้านนอกจะเปิดไม่ได้เลย แต่ด้านในจะเปิดได้อย่างเดียวค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าจะให้ไม่มีใครมาเข้ามาประตูเราได้ซึ่งมันดีมากค่ะ
คนจะเข้ามาต้อง
ก๊อกก๊อก และและมันก็จะมีนี้ให้ดูด้วยค่ะ
ส่องส่องหน้าส่องหน้า
เมื่อกี้พ่อเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่พอเข้ามา
เมื่อกี้พ่อเข้าไม่ได้ก็เลยทำให้เรารู้ว่าห้องเนี้ย safe มากก็คือคนภายนอกน่ะถึงเราจะไม่ได้ล็อกห้องก็เข้ามาในห้องเราไม่ได้เพราะว่ามันล็อกอัตโนมัติ
อ่า มันมันเหมือนแบบ stop ปากไว้อะมันคือแบบคนนอกเขาต้องมีกุญแจเท่านั้น กุญแจถึงเปิดได้
ถือว่าโอเคนะเนี่ย save คนที่มาพักที่นี่
อ่าไม่ต้องแท็บก็ได้
ถึงจะไม่ได้ว่าเป็นโรงแรมใหม่แต่ก็ถือว่ามีการแบบป้องกันดีแล้วก็ไม่ได้ดูเก่ามากด้วยข้างใน
อ่า
อันนี้นะคะก็จะมีที่ล็อกด้วยแล้วก็ห้องก็จะเหมือนสมัยโบราณมากเลยค่ะ
ทำไมสมัยโบราณนะลูก
นี่ดูนี่สิมันมีลายไทยด้วยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเรายังไม่ได้ไปดูห้องน้ำกันเลยค่ะ
อ่าไปดูอ่ะไปดู
แล้วเปิดไฟก่อนห้องน้ำก็อยู่แค่ข้างหน้านี้ค่ะ
เปิดไฟตรงไหนโอ้
ไฟตรงไหนอะ
เปิดไฟภายในห้องน้ำปะ
เปิดไฟภายในห้องน้ำ
แทนแทนแทน
นี่ มันก็จะมีอ่างล้างมือมีชักโครกแล้วที่หนูชอบที่สุดก็คืออ่างน้ำ
อุ้ย <laughs> มีทางต่างระดับเลย นี่แช่เลย
นี่เข้าไปได้ด้วย
อ่า
ที่หนูชอบมากๆเลยค่ะ
โอเคทำไมอ่ะชอบอ่ะเอาไว้นอนโอเค
นอนได้ด้วย นอนในห้องน้ำได้ด้วย
เอ๊ะสกปรกอยู่ โอเคโอ้มี
มีผ้าขนหนูให้ใช้
คนหนูเรียบร้อย
แล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้
กันลื่นลูก
กันลื่น
ใช่
เทแล้วก็จะมีชักโครก
ชักโครกมันต้องมีอยู่แล้วแล้วเราไปอื้อๆที่ไหน
อันนี้คืออะไร
สบู่ลูกแชมพูแชมพู
เหมือนที่ต่างๆเลยอะพ่อ
อ่าเหมือนกัน
ดูได้นะคะ
อ่าโอเค
แล้วก็จะมี แบบหนูชอบมากเลยค่ะ
โอเคมีเครื่องทำน้ำอุ่นป่ะ
มันก็ทำน้ำอุ่น
อ๋อมันมีตรงอัตโนมัติโอเคแน่ใจโอเค
คืออะไร
อ่า หมดหรือยังหมดจุดหรือยัง
ยังไม่หมดค่ะ เพราะว่าเรามีระเบียงด้วยค่ะ
ระเบียงอ๋อ ระเบียงตรงไหนอ๋อวิวทิวทัศน์
วิวค่ะลูก
อ๋อมีสระน้ำอยู่ด้านล่างแต่เรามองไม่เห็น
อ๋อวิวห้องวิวสระ
นี่ไงสระน้ำสระน้ำอยู่ด้านล่าง
ไม่เห็นนะคะ
อ๋อ
โอเค
วิวเขาเรียกว่าวิวสระน้
โอเคแต่เราปิดแดดแรง
เราปิดก่อน
โอเค
โอเคเดี๋ยวตอนเย็นหนูจะไปว่ายน้ำนะคะ
อ่าค่าห้องเท่าไหร่ใช่
ำค่าห้องจริงๆอ่ะพันกว่าบาทแต่คุณแม่ booking มาทาง booking ดอท คอม เนาะเหลือเก้าร้อยหกสิบบาทรวมอาหารเช้าแล้วด้วย
อ๋อเข้าร้อยแปดแล้วนะ
เก้าร้อยกว่าบาทจากปกติพันกว่าบาท
พันกว่าบาทพันเท่าไหร่พันหนึ่งบาท
ไม่ใช่จำไม่ได้แต่รู้ว่าพันกว่าบาท
อ่า
อ่าแต่ถ้ามาเช็คอินหรือ walk in เข้ามาเนี่ยนะคือ walk in เข้ามาเลยโดยที่ไม่ได้จองเนี่ยก็จะตกพันกว่าบาท
อ่า
อันที่เราจองเนี่ยคือเตียงคู่ อ่า
อืม เตียงคู่มีสองเตียง
คู่จะมีเตียงคู่กับเตียงเดี่ยว
อืม
แต่ถามว่าโอเคชอบนะห้อง
ก็ราคาขนาดนี้ก็ต้องชอบอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอาหารมีอาหารเช้าด้วยที่ฟรีแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันว่าอาหารเช้าจะเป็นยังไง
เขาเรียกว่าบุฟเฟ่บุฟเฟ่
อ่าบุฟเฟ่อาหาร
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่อาหารเช้ามาฟงมาฟรีอะไรจ่ายตังค์เลยของเกตต้องจ่ายตังค์ไม่ใช่เหรอ
บุฟเฟ่ฟรีเหรอ
ของเกสอ่าสำหรับเด็ก สำหรับเด็กจ่ายเพิ่มถ้าพักกับพ่อแม่นะคะก็คือจ่ายเพิ่มหนึ่งร้อยบาท
แน่เห็นไหม
หนึ่งร้อยบาท ต่อคน
ใช่
อ่า อ่ามีสระว่ายน้ำให้เล่น
โอเคใช่ว่ายน้ำใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปว่ายน้ำกันแล้วก็จะมีเกมเล่นที่สระน้ำกติกานะกติกาทีมละสองคน มีทั้งหมดห้าอัน มีทั้งหมดห้าแท่งให้ดำดำน้ำเก็บของ ใครได้สามอันคือชนะเก็บครั้งละหนึ่งแท่ง นึกออกไหมเก็บฝ่ายละหนึ่งคนแตะมือกัน จะพูดยังไงอ่ะ เอองั้นก็ได้อ่ะ แย่งกัน อ่ะลูกกันอ่ะลองดู หนึ่งเดี๋ยวก่อนห้ามนะสอง สาม สี่ครบแล้วเหรอเอาข้างหลังสองอันหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกต เอา เกตยังอ่ะเตรียมนะ หนึ่ง สองสามเริ่ม เก็บทีละหนึ่งอันนะขึ้นมานะ เหลืออีกอันหนึ่งขาดอีกอันหนึ่ง อ๋อ ทีมน้องขวัญชนะ อ่ะ ไป
ยังไม่จมแก
เก็บได้ยัง เอาเก็บได้ <laughs> เอาใหม่ลูก
เสียอะไรนะพ่อ
อ่ะ จมแล้วไป เอาวางฝั่งนี้ของน้าตองนะวางฝั่งนี้ของน้าตองนะ
Oh no!
วางฝั่งนี้ของน้าตองนะหนูต้องไปวางฝั่งหนูน้องขวัญ อ้าแพ้อีกแล้ว
Oh no!
เอิงมองขาอุ้ยอุ้ยนี่ ไป จมยัง เดี๋ยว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 เอาไปแล้วไป เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยน้องขวัญเก็บได้ไหมโอ้ย ยังไม่จบน้องยังไม่จบ ห้ามโยนโยนปรับฟาวแพ้ ครั้งแรกพ่อลูกชนะ เร็ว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  เร็ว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 เหลืออีกหนึ่งอันเหลืออีกหนึ่งอัน ภูมิใจไหมภูมิใจไหม หลับตานะ อสัตย์นะ
Okay.
เร็ว เกดเร็วเร็ว เกดดูดูดีๆอ่ะ หลับตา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  หลับตาหลับตาซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ อ่ะ เกดมองเร็ว เกดเร็ว หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง สองสองเอาเร็ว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  อ่า น้องขวัญชนะ อ่ะก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้า
เมื่อกี้ตูดตูดพ่อชนเจ๊น่ะ
Oh no! ทุกคนจะมองไกลๆไง อ่ะเดี๋ยวเราจะแข่งดำน้ำกันนะ
เฮ้ยตาฟางเราเว้ย
ใครขึ้นก่อนแพ้
Oh no!
พร้อมยัง
กลุ่มละสองคนนะแม่
เออแข่งเดียว
แข่งเดียวพ่อข้างหน้าดิ
แข่งเดียว อ่ะนะ ห้ามเกาะห้ามเกาะฝาเหยียบถอยหลังไปเหยียบออกไปห้ามเกาะ กับหน้าไม่ขึ้นไง
Oh no!
กติกาห้ามหน้าขึ้นหน้าขึ้นคือแพ้ตัวช่วยดูด้วยนะ หนึ่ง ตัวใครจับเวลาวะหนึ่งสอง ไป
Oh no!
ไม่ไม่ไหวก็ขึ้นนะลูกอ่า
Okay.
สิบสี่วิ
แพ้ละหนึ่ง ไม่ไหวขึ้นนะเดี๋ยวแอบเนอะอ่าแพ้ละสอ
Oh
โอ้ยไม่ไหวก็ขึ้น โอ้นานขนาดนั้น โอ้สุดยอดเลย หนึ่งสองไป
Okay.
ใคร โหดเกิน โหดเกิน เป็นแค่เกมนะลูกไม่ไหวก็ขึ้นอย่าไปฝืนตัวเอง หนึ่ง โอ้ครองสถิติเลยนะลูก โอเคอยู่เมื่อกี้สิบสี่ถือว่าดีขึ้นนะน่ะ สอง เอาแล้วพอลูกใครจะชนะเอาแล้วเอาแล้วพอลูกใครจะชนะ ใครชนะใครชนะ เท่าไหร่ โอ้เยอะกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้สี่สิบ อ๋อลุงการชนะทำลายสถิติเดิมด้วย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอาหารแม่ยมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเช้ากันนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าด้านในมีอาหารอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
อันแรกนี่อะไรลูกเปิดดูซิ
อันนี้ก็คือ
เครื่องปรุงสำหรับข้าวต้ม อันนี้อะไรลูกเปิดดูดิ
คือโจ๊กค่ะข้าวต้ม
อ๋อข้าวต้ม อันนี้อะไรลูก
อันนี้
เจ๊ถือ
ก็คือข้าวต้มเหมือนกันค่ะ
มีถั่วไหม ต้มจืด กะเพรา ยำกุนเชียง
ยำกุนเชียง
ผัดผัก
Okay.
ไส้กรอกต้ม
Wow.
นั่นคือข้าวสวย อันนี้คืออะไรลูกเปิดดู
อันนี้
ข้าวข้าวผัด อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีอะไร ฝั่งนี้เป็นผลไม้แตงโม สับปะรดนะคะ
กล้วย ด้วย
มีผลไม้กล้วยแล้วก็ขนมปัง ขนมปังนะคะ ที่
ส่วนนี้คือแยม
อันนี้แยมให้เลือกเลยมีอะไรมีเนยสตรอเบอรี่แล้วก็ส้ม อันนี้จะเป็นชาและกาแฟ
ส่วนนี้ก็คืออาหาร
เครื่องปรุงอันนี้จะเป็นอาหารเช้า
นี่คือน้ำ
อันนี้จะเป็นน้ำ สับปะรดน้ำส้มแล้วก็นม น้ำเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ อะไรลูก ตักข้าวกับอะไรคะ จะทานข้าวกับอะไร ไส้กรอก
ไม่รู้
เอานิดเดียวก่อนนิดเดียวก่อน ลองก่อนเดี๋ยวค่อยมาเติม โอเค
เอาแค่ชิ้นเดียว
เอาไปลองก่อนถ้าอร่อยค่อยมาเติม ห้ามเหลือ อันนี้กุนเชียงเอาไหม มันก็จะแบบเปรี้ยวๆ
ไม่ค่อยชอบเปรี้ยวๆเลย
ใส่ เอาไปสักชิ้นสองชิ้นลองชิมดูก่อน ก็น่ากิน อันนี้กะเพราอันนี้ต้มจืดเอาไหม แล้วผักเหรอ สีเขียวมันจะขมเลยนะลูก
ไม่ถูก
ผักกาดขาวอ่ะไม่ขมแครอทอ่ะโอเค อืม แค่นั้น
ใช่
หมูสับอ่ะไม่เอาเหรอเต้าหู้อ่ะมีประโยชน์นะ
เดี๋ยวค่อยมาเอา
โอเค